สกร ตำบลหนองควาย ขอนำเสนอข้อมูลเพื่อประกอบการประเมินสกร ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร ตำบลหนองควาย สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหางดง โดยนางสุนันท์นาหลวง เป็นผู้อำนวยการ และมีนายเอกชัย จันทร์คำ เป็นหัวหน้ากศน ตำบลหนองควาย สกร ตำบลหนองควายตั้งอยู่บ้านต้นกระเวนหมู่ที่ สี่ ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ด้านที่ หนึ่ง ครูมีสมรรถนะ ในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ครูกศนตำบลหนองควาย มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีการพัฒนาความรู้เพื่อนำความรู้ที่ได้รับ มาจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ โดยมีรางวัลที่ได้รับดังนี้ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้จัดการศึกษาด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรมดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติการจัดกิจกรรมพัฒนา เทคโนโลยี และนวัตกรรมดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านการพัฒนานวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทการจัดการขยะมูลฝอย ระดับภาคเหนือ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดโครงงาน ตามโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อการเรียนรู้โครงงาน และนวัตกรรมของนักศึกษากศนอำเภอหางดง ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูกศน ตำบลหนองควาย มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานสภาพปัญหาความต้องการของพื้นที่ ความจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสกร ตำบลหนองควาย ที่สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการโปรแกรมระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ที่เป็นปัจจุบัน ในการรับสมัครผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูกศน ตำบลหนองควาย จะมีการวิเคราะห์ศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อนำมาจัดทำแผนการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning ในการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียน จัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ และมีการบันทึกหลังการสอน รายงานผลการลงทะเบียนของผู้เรียนพร้อมทั้งแจ้งให้ผู้เรียนทราบ ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร ตำบลหนองควาย มีนักศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในความรับผิดชอบแยกเป็นระดับดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวนผู้เรียน สิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวนผู้เรียน สามสิบ คน รวมผู้เรียนทั้งสองระดับจำนวน สี่สิบสี่ คน รูปแบบในการจัดกระบวนการเรียนรู้มี สี่ รูปแบบดังนี้ หนึ่ง การจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบออนไซต์ สอง การจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ สาม การจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบ on hand และ สี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบ on tour มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในระดับตำบลควบคู่ไปกับการจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาตนเองตามศักยภาพ พัฒนาอย่างรอบด้านเพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม เสริมสร้างให้เป็นผู้มีศีลธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย ปลูกฝัง และสร้างจิตสำนึกของการทำประโยชน์เพื่อสังคม สามารถจัดการตนเองได้ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ด้านที่ สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกรตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ สกร ตำบลหนองควาย มีอาคารโดยสภาพอาคารนั้น มีความมั่นคงเป็นสัดส่วนและปลอดภัยมีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก ห้า ส คือสสางสะดวกสะอาด สุขลักษณะสร้างนิสัย มีฐานการเรียนรู้ภายในศกรตำบล เพื่อให้ผู้เรียนและกลุ่มเป้าหมายที่สนใจเรียนรู้ดังนี้ ฐานการเรียนรู้การปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่ง ฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองศกรตำบลหนองควาย เป็นศูนย์กลางข้อมูลแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวของตำบลหนองควาย ซึ่งทำให้ผู้มาใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของศกรตำบลที่เป็นปัจจุบัน มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของตำบลตามบริบทพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายเอื้อต่อการเรียนรู้เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ และ Wi-Fi ฟรี เป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนและกลุ่มเป้าหมาย
ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง โดยการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ ศกรตำบลหนองควาย มีการนำเทคโนโลยี และทฤษฎีของนักวิชาการศึกษา มาใช้ในการจัดการศึกษา เช่น การศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยระบบออนไลน์ โดยมีห้องเรียนออนไลน์ มีการใช้ คิว อาร์ Code การเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning การใช้เกมเป็นฐาน การใช้ชุมชนเป็นฐาน การใช้ปราชญ์เป็นฐาน ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อค้นหาศักยภาพ ทักษะและความต้องการที่จำเป็นของผู้เรียนในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ได้มีการออกแบบหลักสูตรดังนี้ หลักสูตรการอบรมและการฝึกอาชีพทั้งกลุ่มสนใจและชั้นเรียนที่ทันสมัย ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายและตลาด ผู้เข้ารับการอบรมและผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และสร้างรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัวได้จริง ยกตัวอย่างเช่น หลักสูตรกลุ่มสนใจการเพ้นเล็บ ซึ่งผู้เรียนนำไปประกอบอาชีพ มีรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว การส่งเสริมการอ่านในงานการศึกษาตามอัธยาศัย ศกรตำบลหนองควาย มีบ้านหนังสือชุมชนเป็นฐาน ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านทั้งหมดเจ็ดแห่ง และมีห้องสมุดประชาชนอำเภอหางดง เป็นเครือข่ายหลักในงานจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆ เพื่อการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย และเป็นการส่งเสริมการอ่านเชิงรุกผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ อีบุ๊ก จัดทำสื่อในการเรียนรู้เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา กิจกรรมปั่นฮื้อไปอ่าน กิจกรรมอุ้ยสอนหลาน กิจกรรมหลานสอนอุ้ย เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายเล็งเห็นความสำคัญ และให้รักการอ่าน ซึ่งจะนำไปสู่การเป็นคนที่สร้างนิสัย Lifelong Learning การเรียนรู้ตลอดชีวิต และเป็นคนดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างมีคุณภาพ ศกรตำบลหนองควาย มีภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ได้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ร่วมกับภาคีเครือข่ายในตำบล ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อการดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตในพื้นที่ สนับสนุนร่วมวางแผนเพื่อพัฒนาการศึกษาทุกมิติของกลุ่มเป้าหมายในตำบล เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีชีวิตที่ดีและมีความสุข ศกรตำบลหนองควาย มีฐานการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ฐานการเรียนรู้ปั้นศิลป์ถิ่นหัตถกรรมบ้านเหมืองกุง ซึ่งเป็นฐานการเรียนรู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นฐานภายนอกในการประเมิน สถานศึกษาพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ผู้เรียนและภาคีเครือข่าย ที่ให้ความสำคัญของการศึกษา ทั้งในระบบ นอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ร่วมคิด ร่วมทำทุกกิจกรรมคือการเรียนรู้ ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ สามารถนำไปใช้ได้จริง ศกรตำบลหนองควายได้ออกแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning โดยบูรณาการการใช้โมเดล N บวก C บวก S N Non-Formal Education การศึกษานอกระบบ C Community ชุมชน S Skill ทักษะ เพื่อพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ของครูผู้สอนให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ยุค Disruption ยุคของเทคโนโลยี และการเตรียมความพร้อมรับต่อความเปลี่ยนแปลงในอนาคต การจัดกระบวนการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning การบูรณาการและการผสมผสานหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน เพื่อค้นหาทักษะที่จำเป็นของผู้เรียนในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ศกรตำบลหนองควาย ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่รับชมรับฟังการนำเสนอผลการดำเนินงาน ศกรตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ